จาก The Marble Mountain เราก็เรียกแกร็บมายังสวนสนุกดานังนะครับ
เอเชียพาร์ค
เสียดายช่วงวันที่เรามาเนี่ยพายุกำลังเข้าดานังนะครับสวนสนุกเขาก็เลยปิดนะครับ พวกเราก็เลยเดินได้แต่บริเวณรอบนอกนะครับเดินถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไปนะครับ เด็กๆเสียใจกันใหญ่เลยหลังจากนั้นเราก็เดินมากิน แหนมเนืองเวียดนามร้านดังนะครับ ซึ่งต้องเดินเข้ามาในซอย ตัวร้านอยู่สุดซอยเลยนะครับเดินเข้ามาไม่ไกลนะครับถึงแล้วนะครับ ร้านก็เป็นลักษณะของ ตัวบ้านของเจ้าของร้านนะครับ ลูกค้าเต็มร้านเลย ภายในก็มีที่นั่งหลายโต๊ะอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปก็เลือกหาโต๊ะนั่งก่อนเลยแล้วก็เรียกเขามาสั่งอาหารนะครับ มาถ่ายรูปครอบครัวเขามีแก๊ปไลน์แมนรออาหาร ขายดีมากๆเลยนะครับดูจากที่เขา ทำอาหารกัน เสิร์ฟไม่หยุดไม่หย่อนเลย อันนี้ก็ขนมเบื้องเวียดนาม อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะครับ สั่งแหนมเนืองกับขนมเบื้องมาทานนะครับ วิธีการทาน ก็มือเอาแผ่นแป้งมาห่อ แล้วก็จุ่มน้ำจิ้มนะครับ ช้อนทำก็อร่อยอยู่นะครับ แผ่นแป้งจะเป็นแห้งๆบางๆนะครับ ไม่เหมือนเวียดนามไทยนะคือเอาแผ่นแป้งไปจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็กิน นี่คือ นี่ก็ นี่วิธีการโจ้ทำให้ดู เหนียว ถ้าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอาจจะกินลำบากนะครับ ส่วนขนมเบื้องเนี่ยจะเนื้อมันไปหน่อยนะผมว่าทานแล้วมันเลี่ยนๆต้องกินผักตัดเลี่ยนนะครับ อิ่มแล้วเราก็เดินไปที่ เอเปกพาร์ค นะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับ จุดเด่นก็คือโดมสีขาวคล้ายลอนคลื่นตรงนี้นะครับ จาก เอเปกพาร์ค เราก็เดินเลียบแม่น้ำฮานขึ้นไปนะครับ เพื่อจะไปทานบั้นหมี่ที่อร่อยที่สุดแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ระหว่างเดินผ่านสะพานมังกร ก็สังเกตเห็นว่าสีของตัวสะพานเนี่ยจะเปลี่ยนสีทุกๆประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับนี่ครับกำลังไล่สี การเปลี่ยนสีก็คือไล่สีจากหัวมาหางนะครับ จะมีสีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีเหลืองทองนะครับ ประมาณนี้เท่าที่จำสีได้ อ่าเดินไปถึงแล้วร้านบั้นหมี่ เอ เอ Happy Bread นะครับ ร้านนี้เนี่ยผมการันตีเลยว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย วัตถุดิบใหม่สดสะอาดนะครับ ดูราคาจากเมนู confirm ได้นะครับ ร้านนี้ก่อนกลับเนี่ยไปสนามบินดานังเนี่ยผมแวะมาอีกรอบนะครับเพราะติดใจในรสชาติแล้วก็ราคาไม่แพงจริงๆเลย ถ้าเทียบกับบั้นหมี่ข้างถนนเนี่ยซึ่งราคาถูกกว่าแต่ว่าวัตถุดิบแล้วก็รสชาติไม่อร่อยเท่านะครับ กล้ายืนยันนั่งยันนอนยันนะครับ แรกเราจะสั่งมาสองไส้แต่ว่าไส้ซีฟู้ดหมดเสียดายนะครับ ก็เลยได้กินไส้ไก่แทน ส่วน เครื่องดื่มเย็นก็อร่อยเหมือนกันนะครับ หลังจากตรงนั้นเราก็มาที่ร้านคองคาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ชื่อดังของเวียดนาม มีหลายสาขาทั่วประเทศเมืองใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ติดกันใกล้ๆกับบ้านหมี่ เอ Happy Bread นะครับ ห่างกันบล็อกเดียวนะครับ
ฟินิกซ์ฟินิกซ์ถอดหมวกก่อน
signature ของร้านนี้ก็คือ กาแฟมะพร้าวนะครับ อร่อยเด็ดถ้าไปต้องชิมนะครับ ระหว่างเที่ยวทริปนี้เนี่ยเราแวะคองคาเฟ่ทุกเมืองเลยนะครับ เว้ดานังฮอยอันนะครับ แล้วก็สั่งมาหลายเมนูให้ลองชิม แต่ว่าหนึ่งในเมนูที่สั่งประจำก็คือกาแฟมะพร้าวปั่นนะครับ สั่งแก้วใหญ่ด้วยนะครับ แก้วเล็กนี่ไม่อิ่มไม่พอนะครับ ต้องแก้วใหญ่นะครับ เราเดินขึ้นไปสำรวจชั้นบน เดินสำรวจร้านเฉยๆนะครับ แล้วก็กลับลงไปนั่งทานข้างล่าง ระหว่างรออาหาร ระหว่างรอเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ ด้านบนก็วิวดีนะครับ
Coconut Coffee
คนน้อยด้วย ก็เลยตัดสินใจนั่งด้านบนกัน มาแล้วครับ วันแรกสั่งแก้วเล็กมานะครับ
Coconut Coffee
แต่หลังจากนี้จะสั่งแก้วใหญ่ ทุกครั้งเลย
เป็นไอติมรสมะพร้าว ครับผสมกับกาแฟของเวียดนามนะครับ ก็อร่อยดีเข้ากันดี อืม แต่ถ้ากินกาแฟเพียวๆก็ขมมาก แต่พอกินผสมกันก็ตัดกันรสอร่อย
Coconut chocolate จากคองคาเฟ่ก็มาแวะอีกคาเฟ่นึงนะครับ ค่าเวลารอเวลาให้ถึงสามทุ่มนะครับ เพื่อจะได้ดูมังกรพ่นน้ำพ่นไฟที่สะพานมังกรนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นฝนก็ตกด้วย ก็เลยแวะคาเฟ่นี้นะครับ จริงๆคาเฟ่นี้ไม่ได้อยู่ใน list ที่ตั้งใจไว้นะครับ แต่ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ขึ้นไปชั้นสอง มีระเบียงนั่งได้เห็นวิวสะพานมังกรด้วย แล้วก็ ของหวานที่สั่งมาก็ราคาไม่แพงนะครับ รสชาติก็โอเค นะครับ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือนั่งวิวระเบียง มองเห็นแม่น้ำฮานกับสะพานมังกร นี่มาแล้วนะครับ ก็จะเน้นเป็นพวกผลไม้ ไอศครีม ผลไม้ท้องถิ่นของเวียดนามนะครับ โดยรวมก็โอเคทานได้นะครับ ไม่ถึงกับอร่อยมาก เสียดายมีสายไฟบังเกะกะ ไม่งั้นวิวจะสวยกว่านี้มากเลย อันนี้น้ำปั่นมะม่วง เด็กๆก็ชอบ แฮปปี้ กินของหวาน